ก็นานแล้วครับ 7-8 ปีแล้วก็ ชอบเพราะว่าเพื่อนชวนไปวิ่งก่อนที่งานวิ่งครับแล้วก็พอตอนหลังเราก็ พอไปวิ่งแล้วเวลามันยังไม่ค่อยดีก็เลยต้องฝึกก็เลยต้องซ้อมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอเราตั้งใจฝึกซ้อมเนี่ยเวลามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะทำเป้าหมายอย่างที่เราคาดหวังไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พอซ้อมไปเรื่อยๆมันเกิดเป็นวินัยเองอะไรเงี้ยเราก็จะ ทำไปเรื่อยๆครับจนแบบเป็นนิสัยเลยส่วนใหญ่ผมจะซ้อมเช้าไม่ค่อยมีปัญหาครับก็จะตื่นมาวิ่งก่อนไปทำงาน แล้วก็ถ้าวันไหนไม่มีงานก็จะซ้อมเช้าเย็นเพราะว่าผมจะพยายามไม่ให้วิ่งยาวๆแบบเกินชั่วโมงนึงอ่ะแต่ถ้าวันไหนโปรแกรมมันต้องเกินชั่วโมงแล้วก็แบ่งเช้าแบ่งเย็นอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยมีปัญหาหรอกง่ายผมเป้าหมายผมว่าอยากจะวิ่งมาราธอนให้ได้ทุกปี ครับแค่นั้นแหละคือให้
ไม่เป็นเรื่องของเวลา
ประมาณ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วแต่ความว่างในการซ้อมอะไรเงี้ยครับแต่คือถ้าวิ่งแบบให้ได้ ปีละครั้งได้โอเคเลย
มีสนามในใจที่อยากชอบอยากไปไหม
ผมไม่ซีเรียสนะผมไปได้ทุกที่อะครับแต่ว่า คือผมอะ บางคนก็อาจจะอยากไปงานต่างประเทศอะไรผมเฉยๆผมที่ไหนก็ได้แต่ขอให้อากาศเย็นหน่อยช่วงมาราธอนแบบช่วง ธันวามกราอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันให้วินัยนะให้แบบไลฟ์สไตล์ที่ดีอะเพราะว่าพอเรา วิ่งแล้วเนี่ยเราก็อยากจะดูแลตัวเองเรื่องอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับเรื่องอาหารการกินเรื่องการพักผ่อนเรื่อง หลายเรื่องอะครับ คือจริงๆมันผมว่าอย่างนี้ทุกคนอะมันมีความสามารถในการบริหารเวลาได้ไม่เท่ากันคือจริงๆมันไม่ถึงขั้นว่าไม่มีเวลาหรอกแต่ว่าถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็อาจจะเจียดเวลามาน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ คืออย่าไปฝืนร่างกายมันนะผมว่าคือจริงๆแล้ว ถ้าไม่ไหวก็พักแต่ว่าถ้าเราตั้งใจจะแบ่งเวลาจริงๆผมว่ามันก็พอแบ่งได้